ตอนที่สาม อ้อมกอดมหานที บิลนั่งหลังแข็งเกร็ง และเธอนั่งอย่างนี้มาสิบห้านาทีแล้ว หญิงสาวเปรี้ยวจัดตรงหน้า เธอก้มมองสคริปต์ในมือ ให้สัญญาณถอยหลังกับตากล้อง และเมื่อโอเค หล่อนจึงหันมาสะกิดบิลทีนึง หญิงสาวสูดลมหายใจเข้า พยายามอีกเป็นครั้งที่สาม สาวสวยเอ่ยเสียงเจื้อยแจ้วหลังจากคำว่า แอคชั่น สวัสดีค่ะทุกคน เรากำลังอยู่กับ special time ของแฟชั่น gossip เจ้าหล่อนทำมือวนเป็นวงๆ รอบหัวเหมือนรัศมีนางฟ้า และดึงมือลงทำสองนิ้วตรงหน้าย่อเข่า บิลกลั้นยิ้มกับท่าทางประจำรายการที่บีบบังคับให้พิธีกรต้องทำ วันนี้เราอยู่กับบิล ฟรานเชสกาค่ะ สบายดีนะคะบิล แน่นอนเจ้าหล่อนต้องรู้อยู่แล้วว่าเธอไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วย ก็พวกเราเพิ่งคุยกันเมื่อสองชั่วโมงก่อนถ่ายทำนี่นา ค่ะ เจ้าหล่อนท่องด้วยน้ำเสียงเจตนาบีบให้สูงปี๊ด บิลคือสาวน้อย ดังเป็นพลุแตกในชั่วข้ามคืน ทุกคนคงจำได้ดีกับการกระโดดน้ำลงการคัดตัวรอบตัดสิน ที่มีเอวังก้า เจ้าแม่วิกตอเรียซีเคร็ตเข้าร่วมเฟ้นหาดาวดวงใหม่ด้วย นักข่าวเบี่ยงไมค์มาทางเธอ บิล คุณคิดอย่างไรคะ กับการเปิดตัวอลังการของคุณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วในสระน้ำ กลางเรือสำราญ อะเออ มีข่าวลือว่าคุณพยายามสร้างกระแส ด้วยความโชว์เนื้อหนังมังสาเรียกเรตติ้ง จริงหรือเปล่าคะ เสียงถามนั้นดุเชียว ฉัน ใช่หรือเปล่าที่คุณได้เซ็นสัญญากับ วี อาร์ ซี เพราะแผนการอันแยบยลนี้ ไม่ใช่นะคะ เธอเริ่มตกใจ แหม อย่าเขินอายเลยค่ะ สินค้าต่างชิ้นก็มีวิธีพรีเซนต์ที่แตกต่างกัน จอโทรทัศน์เล็กๆของตากล้องฉายภาพรีวิวของเธอเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ที่บิลอุทานด้วยความอับอายเมื่อเห็นภาพลูกไม้อ่อน บางแนบกับเนื้อ เนียนจนแทบจะกลืนกับผิวพรรณ ไม่สงสัยเลยว่าทำไมเธอถึงโดนเรียกไปดูตัวด่วน โดยเอเจนซี่ชุดชั้นในชื่อดัง หญิงสาวยกสองมือแนบแก้มแดงป่ง ลืมไปเลยว่ากำลังออกรายการอยู่กับพิธีกรสาวที่รีบเร่งทำเวลา เธอก้มมองสคริปต์แล้วไล่ถามต่ออย่างรวดเร็ว มีหลายกระแสเปรยว่าคุณหน้าตาคล้ายลีโอดอนน่า ท็อปซูเปอร์โมเดลตอนเข้าวงการใหม่ๆ คิดเห็นอย่างไรคะ ฉันเหรอคะ เคยคิดไหมว่าตนเองอาจจะกลายเป็นลีโอดอนน่าสองได้ โอ้ เธอกุมหน้ากุมขมับ เสียวสันหลังขนลุกจนต้องเงยหน้าขึ้น นั่นไง ลีโอดอนน่า เจ้าแม่แห่งวงการกำลังหรี่ตามองเธอจากดาดฟ้าเรือ ไม่หรอกค่ะ ฉันไม่เหมือนเธอหรอก ไม่จริงนะ เหมือนออก ตากล้องชอบแส่ ช่วยเสริม ผมสะดุดตาตั้งแต่เดินขึ้นเรือแล้ว บิลเงยหน้าไปด้านบนอีกทีหนึ่ง เห็นลีโอดอนน่าทิ้งกับก้นบุหรี่ลงพื้น และสะบัดตัวเดินจากไป หญิงสาวเม้มปากด้วยความขมขื่น ไม่ได้เจตนาจะเป็นศัตรูกับใครเลย แต่ดันโชคร้ายทุกทีสินะ เธอยืนตอบคำถามอีกเกือบสิบนาที ซึ่งส่วนมากก็เป็นคำถามส่วนตัว ทั่วไป เงิน งาน การศึกษา หญิงสาวหันไปมองไม้สามง่ามที่ถือออกมาผึ่งตากแดดตรงหัวเรือ แสงสดใสจากท้องฟ้าในยามกลางวัน ส่องให้ไม้ผุอันนี้ดูดีขึ้นมากโข หลังจากเธอทนขัดเอาคราบและตะไคร่น้ำออกทั้งคืน หญิงสาวก็พบว่ามันเป็นไม้โอ๊กสีเก่าแก่ ที่ดูสวยและแข็งแรง น่าจะเหมาะไปประดับห้องนอนพร้อมๆกับเปลือกหอยหลากสีและปะการังเขากวางที่เก็บตรงชายหาด เสียดาย เทอะทะไปหน่อย อะไรนะคะ ต้นสังกัดค่ะ พิธีกรถาม มีผู้จัดการส่วนตัวหรือต้นสังกัดหรือเปล่าคะ อ๋อ ยัง ยังค่ะ เธอถอนหายใจ อย่างนึกเบื่อ เมื่อหันไปอีกรอบ ไม้เทอะทะของเธอก็หายไปแล้ว บิลตกใจ หันซ้ายหันขวา ไม่เสียดายได้อย่างไรก็นั่งขัดทั้งคืน เธอหมุนกายมองไปตามมือของกาลาสีที่เดินผ่านไปมา ใหญ่สะดุดตาอย่างนั้น จะไม่เห็นได้ไง มีอะไรหรือคะ อ๋อ ค่ะ เอ้ย เปล่า ไม่ค่ะ ไม่มี บิลตะกุกตะกัก นึกขึ้นได้ว่ากำลังออกทีวี เธอโดนคำถามปิดท้ายอีกสองสามข้อ ก่อนพิธีกรสาวจะสั่งคัด หญิงสาวพยักหน้าให้ ยิ้มให้เจ้าหล่อนทีหนึ่ง ก่อนจะหันตัวหวังจะเดินกลับห้อง แต่ว่า คุณคะ ของตก หืม จี้ห้อยคอของคุณน่ะ มันตก พิธีกรสาวทำเสียงฮึ เหมือนรำคาญ จี้ห้อยคอ บิลชี้ตนเอง ของฉันเหรอ ก็ใช่น่ะสิ มันตกตอนคุณหมุนตัว เธอกรอกตามองฟ้า ดีนะ ฉันไม่ใช่คนขี้ขโมย เอานี่ บิลแบมือรับมางงงงงกว่าเดิม เมื่อยกกิ่งไม้ขนาดข้อนิ้วก้อย มีหูห้อยห่วงเชือกสีดำขึ้นมาส่องมอง สามง่าม เป็นเรื่องบังเอิญอย่างที่สุด หญิงสาวจ้องไม้สามง่ามจิ๋วที่ตนเองห้อยคอด้วยเชือกไนล่อนสีดำ ความยาวของมันน่าจะประมาณแค่เซนเดียว แต่ลักษณะนั้นเหมือนสุดๆ เหมือนกับไม้ที่เธอเพิ่งทำหายไป บิลเขี่ยมัน ด้วยเล็บนิ้วก้อย มันเบามากๆ ดูเหมือนจะเปราะหักง่าย แต่เมื่อเธอพยายามงอมัน เธอกลับเจ็บนิ้วเสียเอง หญิงสาวพลิกกายคว่ำ ควานหยิบโน้ตบุ๊กขนาดเล็กขึ้นมาต่อสัญญาณดาวเทียมฟรี ที่ทางเรือสำราญจัดบริการให้ลูกค้า เธอเข้าหน้าเซิร์ชพิมพ์คำว่าแม่มดหมอผี กดส่ง ไม่นานนักปรากฏรูปดาวห้าแฉกขึ้นเพียบ มีทั้งรูปผีรูปพิธีกรรม รูปพวกคลั่งลัทธิ บิวยกจี้ห้อยคอขึ้นมาส่อง ไม่ปรากฏว่ามันเหมือนกับรูปไหนเลย เธอจึงถอนหายใจ โล่งอก นอนคว่ำหน้าสักพักก็ลองใหม่ สามง่าม ติ้ง อาวุธของชาวประมงชนิดหนึ่ง สำหรับปลาสัตว์น้ำที่มีขนาดใหญ่ แข็งแรงกว่าหอกปลายแหลมนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในแอฟริกาใต้ เธอพลิกร่าง นอนหงาย อธิบายเรื่องนี้ค่อยเข้าเค้าหน่อย ก๊อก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  บิลขมวดคิ้ว เงยหน้ามองนาฬิกาที่บอกว่าห้าทุ่มตรง ตะโกนสวนออกไป ใครคะ ก๊อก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  หญิงสาวกระพริบตา ลุกจากเตียงไปแง้มประตู แต่ตอนนั้นเอง ผลัก บิลดิ้นสุดแรงเกิดด้วยความตกใจ ความเจ็บจากช่องท้องมีมากจนชาวูบไปทั้งตัว หญิงสาวพยายามตะเกียกตะกาย หนีมฤตยูร้ายในยามดึก ความคิดแรกคือบัตแน่ๆ แต่เมื่อคนที่แบกเธอพูดขึ้น สำเนียงของมันกลับไม่ใช่บัตและที่สำคัญมันมีกันสามคน ตัวเล็กๆแรงเยอะชิบหาย มึงมัดขา กูมัดแขน แทงมันก่อนเลยดิพี่ เดี๋ยวเสือกร้องขึ้นมาจะซวยกันหมด อย่าพึ่งเลย คนที่สามปางเสียงสั่น สวยชิบ อยากเก็บเอาไปสอยก่อน บ้าเหรอ เดี๋ยวก็ชวดเงินค่าจ้างหรอก เขาสั่งให้เก็บ เราก็รีบเก็บเลยดีกว่า สั่งให้เก็บ บิลดิ้นสุดแรงเกิด ตกใจเมื่อเมื่อโดนดันเข้าไปในห้องส่วนตัวและตบลงมาเน้นๆตรงซีกซ้ายของใบหน้า ชาจนไม่รู้สึกถึงเลือดกำเดาที่ไหล คุณพ่อ เธอกรีดร้องในใจด้วยความหวาดกลัว คุณพ่อช่วยด้วย เธอโดนตบอีกที เมื่อมีเสียงคราง มันก็ปรี่เข้ามามัดผ้าที่ปากเธอไว้ และเตะซ้ำอีกสองสามรอบจนตัวงอ มึงจะเอาก็รีบเอา กูจะได้ทำงานต่อ คนแรกตวาดเสียงเข้ม คนที่สองหัวเราะหึหึปาดเข้ามากระชากกางเกงนอน ออกจากร่างของเธอ บิลถีบมันอย่างแรง แต่ได้รับของขวัญกลับมาเป็นกำปั้น ทำให้ปากทั้งปากเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด เจ็บ เจ็บเหลือเกิน มันคว้าข้อเท้าเธอลากเข้าหาตัวหญิงสาว รู้สึกบอบช้ำไปหมดจนขยับเขยื้อนไม่ได้ คนหนึ่งกดปิดริมฝีปากเธอไว้แน่นหนา ความตกใจทำให้เธอร้องออกมา มันจึงบีบคอเธออย่างแรง รีดเค้นอากาศทุกอณูให้ออกจากร่างกาย มึงเร็วหน่อยจะเอาก็เอา อีนังนี่ตาเหลือกแล้ว ช่วยด้วย มือเธอตะกายอากาศไปมา คว้าคอเสื้อไอ้ชั่วตัวหนึ่งไว้ มันตกใจแทงสวนกลับช่องท้องด้วยมีดสั้นจนมิดด้าม ชิบหายมันตายแล้วทั้งสามคนผะ มึงยังจะเอาไหม จะบ้าหรอมันตายแล้ว คนที่สอง คนที่เหลืออีกสองคนแห้วใส่คนถามใช้ปลายเท้าเขี่ยๆร่างที่ยังสั่นเหมือนโดนทุบ ดวงตาสีทองของบิวตี้จ้องมองใบหน้าทั้งสามนิ่ง เอาไงดีวะ เสือกฆ่ามันให้ตายในห้องนอนส่วนตัวด้วย พรุ่งนี้ต้องเป็นเรื่องแน่ โยนทะเล คนที่เพิ่งรูดซิปกางเกงปิดเอ่ยอย่างโหดเหี้ยม ถ่วงขามันโยนทะเล แค่นี้ศพก็ไม่ลอยขึ้นมาแล้ว น้ำมันจะมีสีแดงสิ ประสาทแล้วมืดขนาดนี้ใครจะมองเห็น ใช่ แถวนี้มันดงฉลาม ดีไม่ดีพรุ่งนี้เช้าศพก็ไม่เหลือแล้วมั้ง ชาวเลท้องถิ่นที่ผันตัวเป็นโจรสำทับ เร็วเข้า ไม่ต้องย้ำอีก ทั้งสามมัดมือมัดเท้าศพลากไปยังมุมมืดด้านหลังเรือสำราญ พวกมันดึงมีดออก แล้วโยนลงไปก่อน จากนั้นตามด้วยร่างน้อยเลือดโชกที่โดนถ่วงถังแก๊สหนักสิบห้าโลไว้ที่เท้าซ้าย ค่อยๆหย่อนลงไปไม่ให้มีเสียงได้ ร่างนั้นแตะผิวน้ำ ความหนักของถังจึงดึงข้อเท้าสีขาวซีด และเมื่อกลุ่มคนโฉดโดนปล่อยมือ ก็ไม่ยากเลยที่เธอจะจมลงไร้เสียงไร้การต่อสู้ดิ้นรน สิบวินาทีให้หลัง ผิวน้ำก็เรียบกริบไม่มีร่องรอยใดๆเหลือแม้แต่นิดเดียว นอกจากเสียงเกลียวคลื่นสาดกระทบท้องเรือ ดุจจะร้องขอความเป็นธรรม ผิวน้ำตรงนี้ไม่กระเพื่อมมานานแล้ว เพียร์ซลืมตาขึ้น หลังจากหลับไปครั้งสุดท้าย เมื่อไหร่กันนะ อ๋อ แปดปีก่อน ไม่ใช่สิ แปดสิบปีก่อน ครั้งสุดท้ายที่เขาลืมตา จำได้ว่ามีซากเรืออับปางลำหนึ่ง ตกลงมากระแทกหน้าผากเขา เขาคำรามด้วยความหงุดหงิดไปหลายวัน แต่ก็นั่นแหละ ร้องคนเดียว บ่นคนเดียว เหมือนกับอีกพันๆปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้เพียร์ซใช้เวลาว่างในการนับเกล็ดระยิบระยับตรงผิวน้ำสูงขึ้นไปไกลสุดกู่ บางวันเขาก็นับได้หลายหมื่นเกล็ด มันแวววาวเหมือนแสงดาวเลยเชียวนะ เขาตั้งใจจะนับรวมกันแต่ละวันให้ครบอาทิตย์ นับแต่ละอาทิตย์ให้ครบเดือน นับแต่ละเดือนรวมกันให้ครบปี แล้วเอาคะแนนของแต่ละปีมาเปรียบเทียบกับช่วงหลัง เขาไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้แล้ว ก็บางวันฟ้าฝนมันไม่เป็นใจ อพอลโลไม่สาดแสงดั่งเช่นเคย การนับของเขาจึงต้องเริ่มต้นสะสมแต้มขึ้นมาใหม่ ถ้าต้องเริ่มใหม่หมด ปีนี้จะชนะปีที่แล้วและทำลายสถิติของปีนู้นได้ยังไง ว่าแต่ ข้างบนมันแสงอะไร เขากระพริบตาปริบ เปลือกตาที่เพิ่งลืมตาเปิดเป็นครั้งแรกในรอบแปดสิบปีหนักพิลึก มันให้สีที่ผิดเพี้ยนด้วย เพราะเขาเห็นอโฟรไดตี้ในชุดสีเลือด อโฟรไดตี้ เขาพึมพำกับตนเอง นึกแปลกใจที่หลอดเสียงยังใช้ได้ เจ้าหรืออโฟรไดตี้ เธอลอยลงมางดงาม พร่างพราย ในใบหน้านั้นยิ้มกริ่มน้อยๆเหมือนเด็กที่ดีใจเมื่อเล่นซ่อนหาชนะ เธอตกลงมาช้าๆ ดุจดั่งบุปผาเรือง ส่องแสงท่ามกลางความมืดของห้วงสมุทร คลื่นซัดร่างบาง ให้ไหววูบราวกับกำลังเริงระบำ อโฟรไดตี้ ไม่เคยมีครั้งไหนที่เขาจะใจเต้นไม่เป็นสัมเมื่อพบเจอกับอโฟรไดตี้ ความงามของเธอไม่เคยมีผลกับเขาขนาดนี้มาก่อน เมื่อตกลงมาใกล้เข้าเขาก็พบว่าเธอเรืองแสงจากบางสิ่งบางอย่างที่เธอคล้องคออยู่ ช่างเป็นความสว่างเดียวในความมืด งดงาม จรูญจรัสรัศมีพราวดุจดาวเดือน เธอเคลื่อนตัวเข้าหาเขาอีกนิด ความเจิดจ้าเย็นตาของเธอส่งผลให้ร่างเขาอบอุ่นขึ้นตามลำดับ ทำไมถึงตกลงมาช้าเหลือเกิน ทำไมต้องทำให้เขาต้องรอ เขาเอื้อมมือไปรับ เขาอยากเอื้อมมือไปรับเหลือเกิน เขาเฝ้ารออย่างใจเย็น ในที่สุดเธอก็ตกลงมาในอ้อมแขนเขา ลำแสงอุ่นละมุนแผ่กระจายเป็นวงกว้าง ดุจจะกวักความสุขสดชื่นที่เหือดหายทั้งหมดให้กลับมา กุ้งหอยปูปลาที่ตั้งหน้าพาเหรดกันรอบกายเขาถึงกับสะดุ้งร้องบุ๋งบุ๋งกันเป็นทิวแถวเมื่อพื้นทะเลตรงหน้า ปรากฏร่างหนุ่มปริศนาชัดเจน ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นร่างของเขามาก่อนในรอบพันๆปีที่ผ่านมา ฝูงปลาแตกตื่น ฉลามเพชฌฆาตว่ายวนอย่างรีรอ ว่าจะเข้ามางาบดีหรือไม่งาบดี ไม่ดีกว่า มันพิลึก ก็ภาพตรงหน้าคือชายหนุ่มที่ขาทั้งสองข้างพิการกลายเป็นหินแข็ง เต็มไปด้วยหอยกาบเกาะกับหญิงสาวที่ปลายเท้าผูกถังแก๊ส อโฟรไดต์ชายหนุ่มเขย่านึกแปลกใจที่หล่อนงามกว่าเดิมได้อย่างไรกัน เขาเพ่งพินิจพิหน้าพิโฉมหน้าของเธอพลิกซ้ายพลิกขวา ก่อนจะตัวเย็นเป็นน้ำแข็ง เธอไม่ใช่อโฟรไดตี้ตามที่คิดไว้ตั้งแต่แรกแน่ๆ เพราะเธอลืมตาขึ้นอย่างอ่อนล้า ตาเธอสีทองมันมองตอบเขานี่ศพนิ่งๆ ผู้ชายเฮงซวย เพียรอึ้ง หูผึ่งเมื่อเธอกระซิบตอบ ฉันจะเอาประทัดยัดตูดแก เธอสะบัดเชือกมัดข้อมือออกสำเร็จ เอื้อมมือเอื้อมสองมือ บีบคอไอ้หื่นนรกเต็มแรง จะข่มขืนฉันเหรอ ไอ้สารเลวเอ้ย นี่แน่ ร่างสองร่างตบตีกันใต้น้ำพัลวัน โอ้ ทะเลแสนงาม